ภาพเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่บ้าง
งานของเขานี่ไม่เหมือนศิลปินทั่วไป
เสมือนหนึ่งเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานเลย
งานของแวนโกะเนี่ยสิ่งที่พิเศษคือเรื่องของฝีแปรงที่แวนโกะเนี่ยเขาพยายามปาดออกมาบนภาพพอเราได้มาดูใกล้ขึ้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าอารมณ์แต่ละฝีแปรงที่เขาปาดลงไปเนี่ยมันมีความพิเศษแล้วก็มีอารมณ์แฝงเข้าไปเยอะมากๆเลยครับ
สีสันที่เขาจะใช้ซึ่งสีสันเนี่ยคิดว่าเป็นจุดที่ทำให้เขาเด่นที่สุดเลย วิธีที่เขาใช้สีเนี่ยมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สมัยใหม่มาก
ผมเห็นชัดเจนเรื่องของการจัดวางเป็นธีม drawing ธีมดอกไอริสธีมดอกทานตะวันธีมท่าเรือธีม Starry Night มันเป็นอะไรที่ครอบคลุมรูปแบบของสไตล์การทำงานของแวนกอกชัดเจน แล้วเวลาเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนจากการคราวนี้ก็คือเราเห็น detail ของพู่กันรอยสีนะครับลักษณะการวาดซึ่งเป็นการนำประโยชน์ของมัลติมีเดียมาใช้ค่อนข้างสมบูรณ์กว่าทุกๆครั้งเลย
ส่วนตัวผมชอบตั้งแต่เข้ามาตรงจุดแรกเลยครับที่มีการเอางานภาพเขียนของแวนโกะเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการ crop บางจุดที่เป็นรายละเอียดเล็กๆของภาพเนี่ยโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่ารายละเอียดตรงนั้นเนี่ยมันคือสื่อถึงอะไรแต่นิทรรศการนี้เนี่ยคือการที่เราสามารถมองรายละเอียดเข้าไปลึกมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เรารู้จักว่าภาพเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่บ้างแล้วก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราเนี่ยพลาดไปบ้างครับ
ที่พี่ชอบแน่นอนและพี่ว่าทุกคนคงชอบจำลองขึ้นมานะคะที่เป็นห้องนอนของเขาอ่ะนั่นซึ่งไอ้นั่น iconic มากเลยในมัลติมีเดียเนี่ยมีทั้งเพลงมีทั้งภาพมีทั้งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นหลงได้เลยเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ต้องออกมาเลย
ที่จำลองห้องนอนเนี่ยนะครับจุดนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสามมิติเสมือนหนึ่งเราเข้าไปในห้องของวินเซนต์แวนกอกถ้าเป็นเด็กนะมันคือของเล่นที่เขาเข้าไปเป็นตัวงานศิลปะได้แต่ถ้าเกิดไปวัยรุ่นหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหมายความว่าเราจะเข้าไปเสพงานหรือเข้าไปดูตัวเนื้องานเสมือนหนึ่งเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานเลยซึ่งส่วนนี้ถ่ายรูปมาแล้วสวย ไม่ว่าใครจะเรียนศิลปะหรือประวัติศาสตร์ศิลปะหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปเนี่ยถ้าคุณสนใจวินเซนต์แวนกอกงานนี้เต็มๆเลยเพราะว่าทาง Exhibition เนี่ยจัดงานเน้นไปที่คนคนเดียวศิลปินคนเดียวเราเข้ามาดูเนี่ยเราจะเสพงานของวินเซนต์แวนกอกได้เต็มอิ่มเลยครับ
ครับก็อยากให้ได้ลองมาดูงานที่นี่กันนะครับเราอาจจะชินกับการดูภาพของแวนโกะเนี่ยในอินเทอร์เน็ตแต่การที่เราได้มาดูที่ River City เนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นได้เห็นรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็มีงานศิลปะที่เป็น interactive กับเราทำให้เราดูได้แบบไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยครับ